สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่จะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะที่นี้เนาะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงเนาะในหัวข้อคือ คุณมีดวงมีเกณฑ์จะได้แต่งงานหรือเป็นแม่ม่ายไอ้ขอโทษค่ะ เป็น เขาเรียกอะไรนะเจ้าสาวป้ายแดงเจ้าบ่าวป้ายแดงนะคะในในเร็ววันนี้ก็คือในปีนี้คุณมีโอกาสแน่นอนในการแต่งงานหรือปุ๊บปั๊บได้แต่งลักษณะประมาณนี้นะคะวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์อธิษฐานชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งนะคะขอให้สิ่งที่คุณคิดอธิษฐานในใจออกมาสำเร็จแล้วก็เนื้อคู่เราเนาะนะคะเนาะคนที่เราคบหาอยู่คุณมีเกณฑ์จะได้แต่งงานในปีนี้นะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาดึงดูดพลังงานด้านที่ใช่นะคะหมอนิ่มขออนุญาตนะคะอธิษฐานจิตทำสมาธิขอให้การเปิดไพ่ของหมอครั้งนี้ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีเข้ามานะคะขอให้คุณสำเร็จในความรักครั้งนี้และขอให้สมหวังเป็นคู่ที่ใช่เป็นคู่ soulmate กันนะคะที่ใช้ชีวิตกันไปจนแก่จนเฒ่านะพลังงานด้านที่ดีรับไปนะคะอ่ะขอหมออนุญาตเปิดไพ่สักครู่นะขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ นะใครที่ดูใจกันอยู่นะคะคบหาดูใจมีแฟนหรือยังไม่มีก็ตามนะคะอ่ะเดี๋ยวหมอขออนุญาตเปิดไพ่เลยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะขอให้ไพ่เล่าเรื่องออกมาด้วยความแม่นยำพลังงานดึงดูดพลังงานของจักรวาลมาในไพ่ของหมอนะคะให้คุณประสบความสำเร็จมีโอกาสจะมีแฟนมีคนรักหรือการแต่งงานนะคะใช้ชีวิตคู่เจ้าสาวป้ายแดงเจ้าบ่าวป้ายแดงแน่นอนนะคะอ่ะเรามาดูกันเลย โอเคค่ะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างแม่นยำนะคะในตอนแรกที่เราคบหาดูใจเนี่ยไม่ว่าเป็นคุณหรือเป็นเขาเขามีตัวเลือกเข้ามาชัดเจนเลยในไพ่ใบนี้นะคะแต่สิ่งที่เขาเลือกคืออะไรคุณน่ะเป็นตัวของตัวเองนะคะมีความกตัญญูรักครอบครัวแล้วก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งนะคะหรือบางอย่างบางกรณีนะคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเนี่ยขอให้คุณเลิกทำงานเนี่ยคุณก็เลิกไม่ได้เพราะคุณบอกว่าอนาคตฉันอาจจะไม่แน่นอนถ้าเกิดคุณทิ้งฉันไปล่ะจะทำยังไงใครจะดูแล support คนในครอบครัวเขาก็พร้อมจะ support คุณนะในไพ่ขึ้นมาเทวดาประจำกายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเขาเลือกคู่มาให้คุณแล้วบางคนบางกรณีอาจจะเคยไปกราบไหว้ขอพรมาแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จในสามหรือสี่ปีที่ผ่านมาแต่ปีนี้เป็นปีแห่งความโชคดีของคุณนะคะคุณจะเจอคนที่เมตตานะคะเอาใจใส่รักและเอ็นดูคุณนะคะหรือเขามีตัวเลือกหรือตัวคุณเองมีตัวเลือกมาแต่สุดท้ายเขาจะเลือกเรานะคะเพราะเราเป็นคนที่เหมาะสมหรือเด่นที่สุดในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะชัดเจนนะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่ขยันทำมาหากินถึงเขาจะไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นแต่เขาสามารถดูแลหรือ support คุณได้ในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนการฟื้นฟูพลังความรู้สึกในใจเราจากที่เราเคยเจอความรักที่ผิดหวังเสียใจมาแล้วนะคะในปีที่แล้วในสามเดือนที่แล้วหรือหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าบางคนทิ้งช่วงมาเป็นตั้ง สี่ห้า ปีกว่าคิดจะมามีใหม่หรือเจอคนคนนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณเปิดใจรับเขามากขึ้นตอนแรกคุณอาจจะปิดกั้นความรู้สึกคุณคุณไม่แน่ใจว่าความรักครั้งใหม่จะดีไหมแต่ตอนนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีปีนี้คุณอาจจะได้แต่งงานนะที่หมอบอกเป็นเจ้าสาวป้ายแดงเจ้าบ่าวป้ายป้ายแดงได้แน่นอนนะคะเพราะว่ามันเป็นพลังงานด้านที่ดีแล้วมีความหนักแน่นพร้อมที่จะมีคู่ที่หมอเห็นนะคะอ่ะขอหมออนุญาตเปิดสักสองใบสิคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ วันนี้พลังงานดีทุกใบเลยที่เห็นอ่าเนี่ยค่ะ พลังงานจักรวาลนะคะ ดึงดูดเขาเข้ามาเนาะที่หมอบอกอ่าขอโทษค่ะ โลกเหวี่ยงคนที่ใช่เข้ามาหาคุณและคุณอะรับได้ในสิ่งที่เป็นกันและกัน แล้วเขาก็รักทุกอย่างที่เป็นเราด้วยนะคะ เหมือนคนคนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้เลยเนี่ยไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะเขาเป็นคนที่รักคุณรักครอบครัวแล้วใจใส่คุณดีมาก บางครั้งมีความเครียดความกังวลใจ เขาจะเป็นคนที่ support เป็น partner ที่ดีรู้สึกไว้ใจเรา โลกดึงดูดนะคะ พลังงานด้านที่ดีมานะคะ ขึ้นมาสองใบเลยไพ่สวยมากนะคะ เกี่ยวกับการร้องขอการขอพร หรือแม้กระทั่งการที่เราเจอสิ่งที่ไม่ดีมันหลุดพ้นจากชีวิตแล้ว โลกจะดึงดูดพลังงานคนที่ดีเข้ามานะคะ เป็นคู่ที่ศีลเสมอกันด้วยที่หมอเห็นนะคะ แล้วเขาก็ เป็นทางที่ดีสำหรับเราอะเรามั่นใจเราเชื่อใจในตัวเขา เขาก็ให้เกียรติเราเช่นกันนะคะ โอกาสแต่งงานในปีนี้สูงมากเลยที่หมอบอกนะคะเนาะอาจจะได้แต่งประมาณเอ่อนะคะ บางคนบางกรณีหมอต้องบอกเลยว่า เดือนกันยาเนี่ยอาจจะมีโอกาสสูงเลยขอเป็นแฟนขอแต่งงานนะคะ หรือว่าเดือนมิถุนาพฤษภาเนี่ยค่ะที่หมอบอกนะคะ ค่อนข้างจะเด่นชัดในสามเดือนนี้ คุณมีโอกาสได้แต่งงานแน่นอน ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ ใครที่เจอคู่ดีอยู่แล้วก็ขอให้พบเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันนะคะ ขอให้เขาขอแต่งงาน ขอ จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย แล้วบางคนโอกาสจะอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศไปท่องเที่ยวหรือไปหาเขาหรือเขามาหาเราสลับกันได้ในไพ่ใบนี้นะคะ คุณมีโอกาสจะเจอคนที่ดีเขา support เราถึงเขาจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมาย แต่เขาเป็นคนที่ดูแลคุณได้ บางคนบางกรณีอาจจะเจอคนที่แบบว่ามีเงินนะคะ มีเงินมีฐานะมีความมั่นคง แต่เขาอาจจะไม่โชว์คุณตอนแรกก็ได้นะคะ เพราะเขาก็อาจจะกลัวหรือกังวลเรา แต่พอมั่นใจแล้วเขาอาจจะบอกทุกอย่างความเป็นมาในการทำงานเขานู่นนี่นั่นธุรกิจที่เขาประกอบอยู่ก็ได้ที่หมอบอกนะคะ เจอคู่ดีคนดีแล้วรูปร่างหน้าตาดีแล้วคุณกับเขาเหมาะสมกันมากที่หมอเห็นนะคะ พลังงานด้านที่ดีจักรวาลดึงดูดมาแล้ว ปีนี้คุณมีโอกาสได้แต่งงานหรือเป็นเจ้าสาวป้ายแดงเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวป้ายแดงแน่นอนค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาโดยตรงก็ได้ หรือบางกรณีเป็นคนไทยที่แบบเหมือนกันไทยคบไทยก็ได้ที่หมอบอกนะคะ มันไม่ได้เกี่ยง แต่ในไพ่ใบนี้มันเป็นพลังงานโดยรวมที่อาจจะเป็นรักทางไกลโดยตรงเนาะที่หมอบอกค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีจริงนะความรักพรหมลิขิตมีจริงหมอจะเชื่อเสมอ รักและเคารพตัวเองก่อนนะคะ รักตัวเองให้มากๆทำใจเราให้มีความสุขใจฟูกับทุกด้านนะคะ แล้วก็ลดความเครียดความกังวลลง คุณจะพบเจอคนที่ดีเข้ามาแน่นอน หมอนิ่มขออนุโมทนาบุญด้วย ขอให้คุณประสบความสำเร็จในรักครั้งนี้นะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงแน่นอนในปีนี้ค่ะ ขอให้สำเร็จสมหวังสมปรารถนาคนที่เราคิดอยู่ในใจนะคะ ขอให้เขาเป็นคู่เราเดินทางมา support ในทุกๆด้านของเรานะคะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ